YimYamFamily
คลิปนี้จะพาหนูยิ้มหนูแย้มไปขี่สกูตเตอร์กันนะคะ หนูยิ้มหนูแย้มต้องเชื่อฟังพ่อบอมแม่ปุ๋ยนะ
มาเร็ว
พ่อแม่ปุ๋ยจะขับมอไซค์ไปนะคะ
คุณจะนั่งหันหลังกันแล้วแต่
ไปไหน
ก็ตามไปเนี่ยหนูแย้มตามมามาเร็ว
ไหน
แม่ปุ๋ยนั่งหันหลังดิ
มาเลยเดี๋ยวพ่อบอมดูแลเอง
Let's go
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูไว้ก่อน
กลัว
ยิ้มแย้มมันก็
ค่อยๆช้าๆอย่าเพิ่งซิ่ง
ช้าๆสิ
ตามมอไซค์มา
ตอนเช้าๆหมาเจ้าถิ่นยังไม่ค่อยล่า
หนูยิ้มอย่ากรี๊ดสิ แล้วก็ไปชะลอข้างหน้า
เอออยู่ตรงนั้นน่ะชิดเบียดอย่างนั้นเดี๋ยวพ่อบอมอยู่ตรงนี้
ไปต้องนำไปสิไม่รู้จะไปทางไหน
ใจเย็นๆนะชิดซ้ายไว้นะคะ
โอเค
ถึงแม้จะขับในซอยในหมู่บ้านก็ต้องชิดซ้ายไว้นะคะ
มา ชิดเลยชิดเส้นขาวเลย
อยู่หลังเส้นขาวเลย
ใช่หลังเส้นขาว
โอเค
อยู่หลังเส้นขาว
ดูรถข้างหลัง
หนูเรายังเจอแบบน้ำท่วมทุ่งนาเลย
ซิ่งไปได้เลย
รถกำลังมาข้างหลังนะคะ
ไหนมีด้วยเหรอ
เด็กๆมี รถเก๋ง
มาเร็ว
เดินทางต่อ
Let's go.
ไปเลย
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวป้าตามต้นไป
วู้ฮู้ เนี่ยข้าวตายหมดเลยอ่ะ
เนี่ยตรงนี้ไม่เหลือเลย
ใช่ข้าวตายหมดเลยค่ะเพราะว่าน้ำท่วมช่วงก่อน พ่อบอมซ้อนท้ายไม่ใช่สิแม่ปุ๋ยซ้อนท้ายพ่อบอมขับนะคะ
แอะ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 น้องแย้ม
<laughs> มีน้องหมาเจอดักรอสวัสดีค่ะ
รู้สึกว่ายาย
นี่ไงนี่ไงน้ำมาไหลตรงนี้ค่ะลูก เมื่อก่อนนี่คือตอนที่น้ำท่วมอ่ะน้ำไหลตรงนี้ตรงนี้เลยอ่ะ
นี่ไง น้ำมันไหลผ่านตรงนี้เข้าไป
หมดเลย
มันมีร่องน้ำตรงนี้ เต็มไปหมดเลยท่วมหมดเลยตรงเนี้ย
มันไหลมาจากตรงนี้ไหลจากน้ำจากตรง
ใช่
ไหล
ไหล
ปุ้ม
ผ่านท่อเข้ามาตรงเนี้ย
เลย
ตรงนี้เหรอ
กว้างๆตรงนี้ใช่ค่ะ
ท่วมตรงนี้เต็มเลย
ไปกัน
ไปกัน
ลงแล้วใช่ไหม เดี๋ยวมาเร็ว
ลงแล้วจ้า
เดี๋ยวมาเร็ว
ข้างหลังโล่งจ้า
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเลี้ยวขวานะเดี๋ยวป้าจะบอกเองเดี๋ยวป้าจะไปจอดขวางให้
จะชนจู
มาเลยลูก มาเลยเลี้ยวเลย
เดี๋ยวเลยหูยแมลงปอเต็มไปหมดเลย
ผมว่าหนีมือถือว่าหลัง
ไปเร็ว ชิดซ้ายไว้จ้าชิดซ้ายชิดซ้าย
เหมือนเดิมชิดซ้ายไว้
นี่ถึงบ้านย่าแล้วเปิดไฟรอเลย โอ้ย yimyam
ค่อยๆไหลลงไประวังนะระวังนะยิ้มระวังนะ
ใครมาเซอร์ไพรส์เราเนี่ยไม่รู้มาก่อนเลย เอลินมา
มาเร็ว
เอลินสวัสดีเจ้า
เอว
อันนี้ใครนี่ เอ๋สวัสดีค่ะ
เออ ใช่
อุ้ยรถคันไหนอ่ะ
ครับ
รถกระบะเมื่อกี้หรือเปล่าว่าแล้ว
ใช่ นั่นไง
ทำไมอ่ะเอลินมาเซอร์ไพรส์เราเลยเอลินขึ้นรถฝั่งสวัสดีค่ะ
ปากเหมือนเดิมเลย
กำลังจะไปวิ่งเล่น
อันนี้เป็นอย่างเจ้า
เป็นผู้หญิงนะเอลินอะเป็นผู้หญิงนะคะ ผมอ่อยของเรา
ไปวิ่งเลยเร็วเขาที่ยังไงบอกไปยิ้มไปแย้มที่เขาที่ยังไงหนู
เอลินมาแล้ว เดี๋ยวจะเอาของเล่นให้ดู
เฮ้ยเอลินมาเซอร์ไพรส์เราด้วยนะคะ